คุณผู้ชมให้คำจำกัดความกับคำว่าตำนานยังไงคะ การจะเป็นตำนานได้เนี่ยจะต้องใช้ระยะเวลายาวนาน หรือว่าขึ้นอยู่กับสิ่งที่ทำ แต่สำหรับติอาโก้ ซิลวาค่ะ ใช้ระยะเวลาเพียงแค่ สี่ ปีนะคะ ก็เพียงพอที่จะทำให้เขาได้รับการยอมรับแล้วก็การยกย่องจากแฟนเชลซีว่าเป็นหนึ่งในตำนานของสโมสร เป็นกองหลังแล้วก็เป็นผู้นำที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ Main Stand Timeline จะพาทุกคนย้อนไปดูเรื่องราวของติอาโก้ ซิลวา ตั้งแต่วันแรกของเขากับเชลซี ก่อนจะมาถึงวันนี้วันสุดท้ายที่เขาลงเล่นให้กับสโมสร ไปติดตามพร้อมกันในคลิปนี้ค่ะ เส้นทางชีวิตของเขาเนี่ยเกิดที่บราซิล เริ่มเล่นจากฟุตบอลบนท้องถนนเท้าเปล่านะคะ เป็นเหมือนตำนานหลายๆคนค่ะ ที่มีจุดเริ่มต้นมาจากศูนย์ เขาเริ่มต้นกับการเป็นนักเตะในอะคาเดมี่ของฟลูมิเนนเซ่นะคะ แล้วก็ขยับไต่ขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าเส้นกราฟชีวิตของติอาโก้ ซิลวาเนี่ยมันก็อาจจะแตกต่างจากนักเตะระดับโลกคนอื่นที่ว่าเริ่มจากศูนย์แล้วก็ค่อยๆขึ้นนะคะ ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะว่าเส้นทางของเขาเนี่ยมันมีช่วงเวลาที่ทำให้เจ้าตัวเนี่ยเกือบที่จะไม่ได้เป็นนักเตะอาชีพแล้วด้วยซ้ำนะคะ มันเริ่มต้นจากไหน มันเริ่มต้นจากตอนปี สองพันห้า ค่ะ หลังจากที่ตอนนั้นนะคะ ติอาโก้ ซิลวาเนี่ยถูกปอโต้นะคะปล่อยให้ทางฝั่งของดินาโมมอสโกนะคะ ซึ่งก็เป็นทีมในลีกรัสเซียยืมตัวค่ะ ปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยซิลวาที่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเมื่อเดินทางไปถึงนะคะ เขาก็ต้องใช้เวลาปรับตัวแน่นอนอยู่แล้วค่ะ กับทั้งเรื่องของสภาพอากาศ เรื่องของวัฒนธรรมต่างๆ แต่ว่าจู่ๆร่างกายของเขาเนี่ยก็เริ่มรู้สึกว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงนะคะ เริ่มรู้สึกเป็นไข้หนาวๆ จนกระทั่ง เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล ก็ได้รู้ค่ะว่าไออาการไม่สบายมาตลอดทั้งสามเดือนนั่นน่ะ มันไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องของการปรับตัวกับสภาพอากาศไม่ได้ค่ะ แต่มันเป็นเพราะว่าเขา ติดเชื้อวัณโรค นี่แหละค่ะ มันคือจุดพีคที่เราอาจจะพูดกันได้ว่า สองพันห้า เนี่ย มันคือปีที่ดำดิ่งสุดๆ สำหรับติอาโก้ ซิลวา เขารักษาอยู่ที่โรงพยาบาลนานถึง หก เดือนนะคะ ยังไม่ได้ลงเล่นด้วยซ้ำค่ะ ตอนนั้นเนี่ยก็รับยาวันละ สิบถึงสิบห้า เม็ดนะคะ น้ำหนักตัวขึ้นเป็น สิบ โล มีอาการหิวตลอดเวลาค่ะ คือเป็นคนป่วยที่ต้องกินยาเยอะนะคะ แล้วก็มีอาการหิวรับประทานอาหารบ่อยนะคะ แล้วก็ไม่สามารถแบบลุกขึ้นเดินได้ เขารู้สึกว่าตัวเองเคลื่อนไหวแล้วมันจะเหนื่อยมากๆ นี่ก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้น้ำหนักของเขาเนี่ยขึ้นด้วยนะคะ และแน่นอนว่ามันหนักขึ้น หนักข้อขึ้นทุกวันค่ะ สำหรับไอ้วัณโรคที่ว่านี้นะคะ ก็เลยทำให้ ทางคุณแม่เองนะคะ คุณแม่แองเจล่าตัดสินใจที่จะตัดปอดด้านขวาเขาออกบางส่วนเพื่อที่จะรักษาชีวิตของเตียโก้ไว้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เขาก็ใช้เวลาจากการรักษา หก เดือนนะคะ ฟื้นฟูสภาพร่างกายตัวเองอยู่ประมาณ สาม เดือน ตอนแรกเนี่ยตัดสินใจนะคะ เหมือนชั่งใจใช้คำนี้ดีกว่า ชั่งใจว่าจะกลับมาเป็นนักฟุตบอลดีไหม เพราะสภาพร่างกายจากที่หยุดไปช่วง หก เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้เลยนะคะ แต่ก็มีคำพูดของคุณแม่เขาพูดมาประโยคนึงนะคะที่มันก็ทำให้เตือนสติบอกว่าถ้าจะกลับมาอยู่ที่บราซิลเนี่ยมันก็คงจะไม่ใช่ประเทศที่จะมีงานให้ทำดีๆ อย่างอาชีพนักฟุตบอลอย่างที่แกใฝ่ฝันแล้วนะ แกจะเลือกยังไง เพราะฉะนั้นค่ะ หลังจากที่คุณแม่พูดประโยคนั้นนะคะ สามเดือนหลังจากนั้น เตียโกซินวาก็พยายามกลับมาซ้อมนะคะ จนกระทั่งกลับมานะคะ เป็นนักฟุตบอลอาชีพได้เหมือนเดิมค่ะ ดังนั้นในเทปนี้เนี่ยปามก็เลยขอเริ่มต้นไทม์ไลน์ชีวิตเขานับตั้งแต่ที่เขาเกือบหลับแต่กลับมาได้ก็แล้วกัน เกือบที่จะไม่ได้เป็นนักเตะอาชีพและเกือบที่จะตัดสินใจ จบแล้วก็ยุติชีวิตการค้าแข้งของตัวเองไว้ที่ตอนปี สองพันหก นะคะ หลังจากนั้นค่ะ พอกลับมานะคะ เล่นกับฟลูมิเนนเซ่นะคะ แล้วก็ สองพันเก้า เนี่ย เจ้าตัวก็ไปร่วมทีม เอซีมิลานนะคะ นั่นก็นับว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆนะคะของเตียโกซินวา เพราะว่าเขาเองก็ถือว่าเป็นเซนเตอร์อันดับหนึ่งนะคะ ที่เล่นได้ดีมากๆในลีกกันโชเซเรียตอนนั้นค่ะ ค่าเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของศักยภาพความสามารถของเตียโกซินวานะคะ ตลอดเวลาที่อยู่กับ เอซีมิลานเนี่ยถือว่ามันมีค่าเปอร์เซ็นต์ที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะคะ เริ่มต้นจากปี สองพันเก้า สองพันสิบ นะคะ ซึ่งเป็นซีซั่นแรกที่อยู่กับมิลาน มันเป็นค่าเรตติ้งนะคะ ที่เว็บไซต์ของทางฝั่งอิตาลีเนี่ยเขาคำนวณไว้ ตอนนั้นเนี่ยเรตติ้งของเตียโกซินวาอยู่ที่ หกจุดหนึ่งเจ็ด นะคะ ซีซั่นถัดมา สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด อยู่ที่ หกจุดสองสาม แล้วก็ซีซั่น สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง เนี่ยอยู่ที่ หกจุดสองแปด ก็จะเห็นพัฒนาการของเขานะคะที่เพิ่มมากขึ้นในทุกๆปีนะคะ รวมไปถึงถ้ารางวัลส่วนตัวของตัวเองเนี่ยนอกเหนือจากการที่คว้าแชมป์กับทางฝั่งของ เอซี มิลานได้แล้วนะคะ ตัวเขาเองเนี่ยก็เคยติดทีมยอดเยี่ยมนะคะของกันโชเซเรียอามาถึง สอง สมัยด้วยกันนะคะในช่วงที่อยู่ที่นั่น นั่นก็คือปี สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด แล้วก็ในซีซั่น สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง ค่ะ จุดเด่นของเตียโกซินวาตอนนั้นเนี่ยโอ้โหปั๊มเชื่อว่าหลายคนเริ่มรู้จักเตียโกซินวาจากการที่เขาเล่นอยู่กับ เอซี มิลานนั่นแหละค่ะหนึ่งเป็นผู้นำได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความรวดเร็วมากๆ แม้ว่าอายุอานามตอนนั้นเนี่ยจะขึ้นเลขสามแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังเป็นกองหลังที่มีความไวสูงนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเล่นลูกกลางอากาศค่ะ หลังจากอยู่กับ เอซี มิลาน สาม ปีนะคะ เตียโกซินวาก็ตัดสินใจค่ะ ที่จะย้ายไปปารีสแซงต์แชร์กแมงนะคะ แน่นอนว่าหนึ่งในหมุดหมายสำคัญของเขากับการเปลี่ยนแปลงครั้งนั้นเนี่ยก็คือการอยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการคว้าถ้วยแชมป์ ยูเอฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกด้วยนะคะ สองพันสิบสอง ค่ะ ติอาโก้ ซิลวาย้ายไปร่วมทีมในลีกเอิงฝรั่งเศสนะคะ เขาใช้เวลาอยู่กับปารีสแซงต์แชร์กแมงแปดปีนะคะ แปด ปีนั้นน่ะ คว้าถ้วยแชมป์ลีกเอิงไปแล้ว เจ็ด สมัย มันไม่เคยมีใครทำได้เหมือนที่ติอาโก้ ซิลวาทำนะคะ คือเขาอยู่กับปารีสเนี่ยมา แปด ปีคว้าไปทั้งหมดนะคะ รวมทั้งถ้วยแชมป์ในประเทศ เอ่อ ทั้งบอลลีก ทั้งบอลถ้วยในประเทศนะคะ รวมทั้งหมดเนี่ย สิบสอง ถ้วยนะคะ ที่ติอาโก้ ซิลวาทำไว้ที่นั่น คุณคิดดูนะคะ คนเราเนี่ยแก่ตัวขึ้นเรื่อยๆนะคะ แทนที่ว่าร่างกายเนี่ยจะเริ่มถดถอย แต่มันไม่ใช่เลยค่ะ ติอาโก้ ซิลวาเขากลายเป็นคนที่มีพัฒนาการขึ้นเรื่อยๆนับตั้งแต่นั้นนะคะ หลังจากนั้นค่ะ สิบสอง ถ้วยกับ แปด ปีที่ฝรั่งเศส ในเมื่อมันไปไม่ถึงเป้าหมายสำคัญของเขาสักที นั่นก็คือแชมป์ ยูเอฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกนะคะ ประกอบกับการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างในสโมสร สัญญาที่ใกล้จะหมดลง ก็เลยทำให้ต้องเกิดการโยกย้ายขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในปี สองพันยี่สิบ นะคะ หลังจากที่ติอาโก้ ซิลวาหมดสัญญากับปารีสแซงต์แชร์กแมง เขาตัดสินใจนะคะ มาที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะคะ มาด้วยค่าตัวศูนย์บาท ความคาดหวังถามว่ามีไหม ก็ต้องยอมรับนะคะว่าชื่อชั้นของติอาโก้ ซิลวาเนี่ยใครๆก็ต้องคาดหวังค่ะ แต่กับการที่คุณมาด้วยการไม่มีค่าตัว แฟนๆก็อาจจะหวังแค่ในเรื่องของประสบการณ์นะคะ ในเรื่องของความเก๋าเกมที่เขาเคยผ่านเวทีลูกหนังมาแล้วมากมายทั้งในนามสโมสรแล้วก็นามทีมชาติ ตอนแรกเนี่ยแฟนบอลเชลซีก็คิดนะคะว่าติอาโก้ ซิลวาน่าจะมาเป็นอะไหล่ในเกมรับหรือเปล่า มาเป็นผู้นำน้องๆนะคะ ไม่ได้มาเป็นตัวหลักนะคะ แต่ก็กลายเป็นว่าวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมค่ะ หลังจากที่เขาเปิดตัวเซ็นสัญญาได้แค่ปีเดียว ปีเดียวก่อนนะคะคุณผู้ชม พอลงสนามค่ะ นัดแรกนะคะ ในเกมวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน เกมนั้นเนี่ยเป็นทางฝั่งเชลซีนะคะ ที่เจอกับมาสลีย์นะคะ ในรอบ สาม ฟุตบอลคาราบาวคัพนะคะ วันนั้นเชลซีชนะไป หกศูนย์ นั่นคือเกมแรกนะคะ ที่เขาประเดิมเปิดตัวกับทางฝั่งของเชลซีแต่ของจริงมันอยู่ที่นี่ค่ะ มันอยู่ที่เกมลีกเนี่ยแหละ ซึ่งทุกคนก็คิดเหมือนกันนะคะว่า ไอการที่มาอยู่ในพรีเมียร์ลีกเนี่ย กับฟุตบอลที่ใครๆก็ว่ามันต้องใช้ความเร็วสูงเนี่ย ติอาโก้ ซิลวาจะทำยังไง จะปรับตัวกับมันได้หรือไม่ค่ะ เขาลงเล่นเกมแรกในพรีเมียร์ลีกกับเชลซีนะคะ ในเกมที่เจอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียน แล้วก็แน่นอนค่ะว่าพูดมาถึงตรงนี้เนี่ย ถ้าไม่ใช่แฟนเชลซีหรือว่าไม่ใช่คนที่ดูฟุตบอลนะคะก็อาจจะคิดว่า เอ๊ะ มันต้องเป็นการเปิดตัวที่สวยงามแน่เลยถูกไหม แต่ไม่ใช่ค่ะ การเปิดตัวของเขาในวันนั้นเต็มไปด้วยความผิดพลาดทุกคน ทั้งการที่ปล่อยให้นักเตะเวสต์บรอมนะคะเสียบอลกลางสนามอะค่ะ จะไปสไลด์สกัดเขาแต่ว่าก็เสียบอลจนได้นะคะ แล้วก็กลายเป็นว่ากลายเป็นประตูที่สองของเวสต์บรอม ไหนจะการทำเข้าประตูตัวเองอีกนะคะ โอ้โห วันนั้นเต็มไปด้วยคำครหามากมายค่ะ เพราะวันนั้นเนี่ยเขาสวมปลอกแขนกัปตันทีมลงสนามด้วย แต่มันก็เป็นเพียงแค่นัดแรกอะ แฟนบอลก็ยังให้โอกาสนะคะ ในการที่ว่าเขาเองก็เป็นผู้นำได้นะคะ ถัดมานะคะในปีเดียวกันวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน เตียโกซินวานะคะ กองหลังจอมเก๋าคนนี้ก็ทำประตูค่ะ ซึ่งก็เป็นประตูขึ้นนำนะคะ ที่ทำให้เชลซีเนี่ยเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป สี่ ประตูต่อหนึ่ง เขาเป็นคนยิงประตูแรก ซึ่งก็กองหลังมันก็อาจจะไม่ได้มีความคาดหวังในเรื่องของการยิงประตูอะไรมากมายนะคะ แต่เตียโกซินวาก็ทำได้ แล้วตอนนั้นเนี่ยมันก็มีสถิติเกิดขึ้นเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ เพราะว่าเป็นกองหลังที่ทำประตูได้เป็นแข้งบราซิเลียนนะคะ ที่เล่นในตำแหน่งกองหลังที่สามารถยิงประตูในเกมลีกสูงสุด แต่เท่านั้นยังไม่พอค่ะ เพราะอย่าลืมนะคะว่าที่เราเล่าให้ฟังไปว่าตอนที่อยู่อิตาลีเนี่ย เตียโกซินวาเป็นนักเตะที่มีเรตติ้งพัฒนาขึ้นในทุกๆซีซั่น ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ เขาทำประตูที่สองของตัวเองให้กับเชลซี ซึ่งก็เป็นการยิงช่วยนะคะ ให้ทีมเอาชนะเวสต์แฮมไป สาม ประตูต่อศูนย์ เขาก็แสดงให้เห็นแล้วนะคะว่าในเมื่อเขาตั้งใจที่จะทำแล้วเนี่ยก็กลับมาแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดได้ หลังจากนั้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ เป็นอีกหนึ่งแมตช์นะคะที่เตียโกซินวาได้รับเสียงวิจารณ์หนักมากในวันที่ สาม เมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด เขาได้ใบเหลืองที่สองนะคะ แล้วก็ถูกไล่ออกตั้งแต่นาทีที่ ยี่สิบเก้า ซึ่งเกมนั้นเนี่ยพอมันเป็นแบบนั้นค่ะ สถานการณ์มันก็ทำให้เชลซีที่ดูเหมือนว่าจะเหนือกว่าเวสต์บรอมนะคะ ก็กลับมาพ่ายแพ้เวสต์บรอมค่ะ สองประตูต่อห้า โอ้โห เวสต์บรอมอีกแล้วนะคะ ซีซั่นนัดในวันที่เขาเปิดตัวก็เสียประตูทำให้ทีมเนี่ยเสมอกับเวสต์บรอม สามสาม แล้วก็มาเกมนัดนี้เนี่ยทีมแพ้ไปอีกนะคะ แต่นั่นเป็นแค่อีกหนึ่งบทพิสูจน์ค่ะ เพราะอย่าลืมว่าความตั้งใจของเขาในการที่มาที่นี่นะคะ นั่นก็คือการคว้าแชมป์ ยูเอฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีก แล้วเขาก็ทำสำเร็จ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะทุกคน เตียโกซิลวานะคะเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญค่ะ ที่ช่วยให้ทีมเอาชนะเรอัลมาดริดใน ยูเอฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีก รอบรองชนะเลิศ แล้วก็ผ่านเข้าชิง จนกระทั่งทีมสามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ในนัดชิงค่ะ สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นปีที่ถือว่าสุดยอดปลดล็อกสำหรับซิลวานะคะเขาเป็นหนึ่งในคนที่ช่วยทำให้ทีมเนี่ยไม่เสียประตูเกมรับแข็งแกร่งนะคะ เป็นผู้นำมีการกระตุ้นน้องๆในทีม คือทุกสิ่งทุกอย่างทัศนคติในเกมค่ะ ทำให้ซิลวาเนี่ยได้รับคำชื่นชมมากๆนะคะ แล้วมันก็เป็นเหมือนการปลดล็อกของตัวเขาด้วยอะค่ะ พอมันปลดล็อกได้แล้วได้แชมป์ ยูเอฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีก ซึ่งมันเป็นแชมป์ ยู ซี แอล แชมป์แรกในชีวิตของเขานะคะ หลังจากค้าแข้งมาหลายสิบปีด้วยกัน มันเป็นผลลัพธ์ของความพยายามจริงๆนะคะ จากที่เคยป่วยจนเกือบจะเลิกเล่นนะคะ ก็กลับมาสามารถเอาชนะจิตใจตัวเองได้ เอาชนะในเรื่องข้อจำกัดของร่างกายตัวเองได้นะคะ อดทนพยายามนะคะ ทำงานในสนามอย่างหนัก แล้วก็ทุ่มเทมี passion เขาได้รับคำตอบแทนเป็นถ้วยแชมป์ ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกสมัยแรก และไม่เพียงแค่นั้นค่ะ ได้โบนัสอีกหนึ่งชั้นนะคะ เมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด เชลซีก็ตัดสินใจขยายสัญญาของติอาโก้ ซิลวาออกไปอีกหนึ่งปีค่ะ ทำให้เขามีสัญญาอยู่กับสโมสรไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสอง เมื่อได้รับการต่อสัญญาค่ะ ติอาโก้ ซิลวาก็พิสูจน์ตัวเองอย่างต่อเนื่องนะคะก็ซีซั่นถัดมา สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ก็ลงเล่นนะคะ แล้วก็ออกสตาร์ทอย่างต่อเนื่องสำหรับติอาโก้ ซิลวา ถึงแม้ว่าตัวเขาเองเนี่ยจะต้องไปช่วยทีมชาตินะคะ ในช่วงฟุตบอลโลกเดือนพฤศจิกายน แต่ว่าพอกลับมาเนี่ย ซิลวาก็ยังทำสถิติส่วนตัวได้ดีนะคะ สถิติเนี่ยไม่มีนักเตะเชลซีคนไหนนะคะที่สามารถที่จะเคลียร์บอลบล็อกตัดบอลได้ดีไปกว่าติอาโก้ ซิลวาเลย แม้ว่าเขาจะไปรับใช้ชาติกลับมาก็ตาม โดยเฉพาะในเดือนตุลาคมค่ะ ที่เขาต้องพาเชลซีกลับไปเยือนถิ่นเก่าอย่าง เอซี มิลาน ในศึก ยูเอฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกนะคะ ซิลวาเองก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยม เพราะว่าเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญที่ทำให้เชลซีสามารถเอาชนะ เอซี มิลานได้โดยไม่เสียประตูนะคะ ชนะไป สอง ประตูต่อศูนย์แล้วก็ทำสถิตินะคะ เก็บคลีนชีทในการลงเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่ร้อยของสโมสรได้ด้วยค่ะ ไม่ใช่แค่เกม ยู ซี แอล ที่เจอกับ เอซี มิลานนะคะ เกมอื่นๆในลีกเองก็มีเกมที่น่าประทับใจกับในทุกยุคทุกสมัย ไม่ว่าจะเป็นในยุคการคุมทีมของโทมัส ทูเคิลนะคะ หรือว่าจะเป็น เกรแฮม พอตเตอร์นะคะ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ติโก้ ซิลวาก็ได้รับรางวัลนะคะ นักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของเชลซี ประจำฤดูกาลด้วย และเมื่อเป็นเช่นนั้นค่ะ ก็มีการขยายสัญญาเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ จากตอนแรกเนี่ยตั้งใจว่าจะมาอยู่ที่นี่ หนึ่ง ปีนะคะกลายเป็นว่าไปไปมาๆ สี่ ปีเข้าให้ค่ะ ซินวานะคะ เริ่มต้นซีซั่น สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ด้วยการเป็นตัวหลักของทีมเหมือนเดิมไม่มีใครที่จะเก๋าเกมไปกว่าเขาได้อีกแล้วนะคะ และเกมที่ปาล์มเชื่อว่าทุกคนประทับใจ นั่นก็คือเกมที่เชลซีค่ะ เปิดบ้านเสมอกับแมนซิตี้ สี่ ประตูต่อสี่ นอกเหนือจากในเกมรับที่เขาทำได้ดีนะคะ เกมนัดนี้ติโก้ ซิลวาก็ยังสามารถทำประตูได้ด้วยนะคะ ทั้งที่ในวันนั้นเนี่ยเขามีอายุ สามสิบเก้า ปีกับ ห้าสิบเอ็ด วันค่ะ ทำสถิตินะคะเป็นนักเตะที่มีอายุมากที่สุดนะคะของเชลซีในการทำประตูได้ และยิ่งไปกว่านั้นค่ะ สถิติก่อนหน้าที่เขาจะทำประตูได้เนี่ย เตียโก ซิลวา ก็กลายเป็นผู้เล่นเอาท์ฟิลด์ที่อายุมากที่สุดของเชลซีด้วยนะคะ แต่เขากลับกลายเป็นว่าเป็นคนที่ได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของสโมสรในปีที่ผ่านมา ไม่มีใครที่จะสามารถทำได้ดีเกินกว่าเขาคนนี้อีกแล้วนะคะ มันก็ยิ่งตอกย้ำค่ะกับการเป็นกองหลังโนหนึ่งนะคะของโลกใบนี้ที่ทุกคนยกย่อง ซิลวาพยายามอย่างหนักนะคะกับซีซั่นนี้ต้องยอมรับว่าเชลซีเนี่ยเป็นซีซั่นที่ปั่นป่วนมากๆจริงๆนะคะการมาของโปเช็ตติโน่เองเขาก็ต้องการที่จะให้คนที่เป็นนักเตะที่เกิดจากสโมสรแห่งนี้จริงๆเนี่ยขึ้นมาเป็นผู้นำในช่วงแรกๆเนี่ยพอชก็ยกตำแหน่งกัปตันทีมให้กับทางฝั่งของริสเจมส์นะคะซึ่งปรากฏว่าพอริสเจมส์เจ็บปลอกแขนกัปตันทีมก็เลยมาอยู่ที่เตียโกซิลวานะคะถึงแม้ว่าเขาเองจะโดนพอชเนี่ยมองข้ามในเรื่องของการมอบปลอกแขนให้เพราะว่าไม่ได้เป็นคนที่เติบโตมาจากอะคาเดมี่นี้แต่เขาก็ทำให้เห็นแล้วนะคะกับทัศนคติในเรื่องที่ว่าคุณไม่จำเป็นต้องมีปลอกแขนก็ได้คุณก็เป็นผู้นำที่ดีได้ในวันที่เชลซีเนี่ยแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะในเกม เอฟ เอ คัพรอบรองชนะเลิศเราจะเห็น reaction ของเตียโกซิลวาค่ะว่าเขา เสียใจมากๆนะคะปวดใจสุดๆเป็นคนที่ร้องไห้แล้วก็หลั่งน้ำตากับความพ่ายแพ้ในครั้งนั้นซึ่งมันก็เป็นเหมือนอีกหนึ่งภาษากายค่ะที่แฟนบอลคาดเดาได้นะคะว่านี่น่าจะเป็นซีซั่นสุดท้ายน่าจะเป็นการลุ้นถ้วยแชมป์สุดท้ายของเขากับเชลซีแล้วจนกระทั่ง ยี่สิบเก้า เมษายนค่ะมันก็เกิดขึ้นจริงๆนะคะสำหรับการประกาศอำลาสโมสรอย่างเป็นทางการของเตียโกซิลวาเขาก็มีการอัดคลิปนะคะกับทางสโมสรเพื่อที่จะบอกความในใจให้กับแฟนบอลทุกคนได้ฟัง คือมันมีประโยคนึงค่ะที่เตียโก้พูดได้ปั๊มว่าเขาพูดได้ดีแล้วก็มันสะท้อนออกมาได้ว่าเขาให้ใจกับสโมสรนี้มากแค่ไหนเตียโก้พูดว่าตอนแรกเนี่ยเขาตั้งใจจะมาอยู่กับเชลซีเพียงแค่ปีเดียวแต่ไปไปมาๆมันก็กลายเป็นสี่ปีไปไปมาๆมันก็กลายเป็นลูกชายของเขามาเป็นนักเตะอะคาเดมี่ของเชลซีไปมากลายเป็นครอบครัวเชลซีแล้วเขาก็หวังว่าต่อให้ตัวเขาจะไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วลูกชายของเขาก็จะสานฝันสามารถเป็นนักเตะอาชีพของเชลซีได้เตียโก้บอกว่าการจากลาเนี่ยมันมีไว้สำหรับคนที่ไปแล้วไม่มีวันกลับแต่กับตัวเขาไม่ใช่ค่ะเขาไม่ได้มาเพื่อ say goodbye กับแฟนๆแต่เขามาเพื่อบอกว่าถึงแม้ว่าจบฤดูกาลนี้เขาจะไม่ได้เป็นนักเตะของทีมแล้วแต่เขายังเปิดประตูบานหนึ่งไว้ที่เชลซีเสมอ เพื่อที่ว่าจะกลับมาในบทบาทอื่นกับสโมสรแห่งนี้ เขาไม่ได้จากไปแบบไม่มีวันกลับมาค่ะ เขาบอกว่าวันหนึ่งเขาจะกลับมาอีกครั้ง เพราะทุกอย่างมีจุดเริ่มต้น มีตรงกลาง แล้วก็มีจุดสิ้นสุด นี่คือคำที่ติอาโก้ ซิลวาใช้นะคะ แต่สำหรับเขากับเชลซี มันยังไปไม่ถึงจุดสิ้นสุด เพราะว่ามันยังมีประตูที่เขาพร้อมจะกลับมาเสมอ แล้วก็บอกด้วยว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นสีน้ำเงิน มันก็จะเป็นสีน้ำเงินตลอดไป ความคิดเห็นของแฟนบอลหลังจากที่ติอาโก้ ซิลวาประกาศอำลาทีมนะคะ ทุกคนก็ยกย่องค่ะว่านี่แหละคือตำนานของทีมที่แท้จริง สองสาม ปีที่ผ่านมา แต่ทุกคนรู้สึกเหมือนว่าติอาโก้เนี่ยอยู่กับทีมมาเป็น สิบ ปี ช่วงเวลาเล็กๆน้อยๆของเขาเนี่ย แต่มันเต็มไปด้วยคุณภาพ มันเต็มไปด้วย passion มันเต็มไปด้วยการทุ่มเท ซึ่งแฟนบอลก็พูดกันนะคะว่ามันเป็นเพราะว่าติอาโก้ ซิลวามาปลดล็อกคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับสโมสรแห่งนี้ เขาก็เลยรักที่นี่มากๆ แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดค่ะ ความรักของเขาเนี่ยมันไม่ได้ถูกพ่นออกมาจากลมปากนะคะ มันมาพร้อมกับผลงานความทุ่มเทที่เราเห็นกันจริงๆ ซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยมันไม่ได้ถูกถ่ายทอดออกมาจากแค่ตัวซิลวาคนเดียวนะคะ เราก็จะเห็นกันอย่างภรรยาของเขาเองเนี่ยก็มี passion กับเชลซีมากๆ ในช่วงเวลาที่สโมสรมันเริ่มเละเทะ ในช่วงเวลาที่มันมีปัญหาต่างๆมากมาย แพ้เยอะแยะไปหมด แต่ภรรยาของเตียโก้ซิลวาเองก็ไม่เคยที่จะโน้มน้าวหรือบอกให้เขาไปจากที่อื่นนะคะ มีแต่เพียงว่ากระตุ้นให้ทุกอย่างเนี่ยมันดีขึ้น ซึ่งการจากไปครั้งนี้ก็อย่างที่เตียโก้เขาบอกค่ะว่ามันก็จะเป็นการกลับมาแต่ว่าอาจจะเป็นในอีกหนึ่งบทบาท เพราะว่าตอนนี้เขาก็ สามสิบเก้า แล้วนะคะก็ไม่แน่ใจว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นการกลับไปที่ฟลูมิเนนเซ่ไหม เพราะว่าก่อนหน้านี้ประธานสโมสรของฟลูมิเนนเซ่เองก็ได้ออกมาพูดเปรยๆนะคะว่าถ้าเตียโก้ไม่ต่อสัญญากับเชลซี ก็อาจจะเป็นไปได้ที่เขาจะต้องกลับไปรับใช้สโมสรที่เคยปลุกปั้นเขามา นี่คือเรื่องราวของชายที่ชื่อเตียโก้ ซิลวาค่ะ กับเวลา สี่ ปีที่สามารถ กลายเป็นตำนานเบอร์หกของสโมสรแห่งนี้ได้นะคะ แฟนบอลเชลซีปามว่าหลายคนน่าจะเสียดายนะคะ แต่ว่าก็อย่างที่ซินวาบอกค่ะ ก็พร้อมที่จะกลับมาในอนาคตในบทบาทอื่น ถ้าเกิดว่าชื่นชอบเรื่องราวนี้ของเตียโก้ซินวา หรือว่าประทับใจผลงานของเขานะคะ ในแง่มุมไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เหมือนเดิมนะคะ นี่เป็นอีกหนึ่งนักเตะนะคะ ที่น่ายกย่องจริงๆกับ passion แล้วก็ความทุ่มเทของเขาค่ะ ถ้าเกิดว่าชื่นชอบคลิปของเรานะคะ ก็เหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกช่องทางของ Main Stand ด้วยนะคะ ทั้ง Facebook YouTube รวมไปถึง TikTok นะคะ เดี๋ยวเทปหน้ากลับมาเจอกันใหม่นะคะ ว่าเราจะคุยกันถึงเรื่องราวไหนใน Main Stand Timeline วันนี้เวลาของปาล์มกับทีมงานหมดแล้วลาไปก่อนเจอกันใหม่เทปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ